สายไหนดี ฉบับคน 12 นักษัตร สวัสดีครับ ชีดวงดาวชาวดวงดี ซินแสจะพามาดู 2 ตำแหน่งสำคัญ คือตำแหน่งที่ 2 กับตำแหน่งที่ 4 จะเป็นตำแหน่งที่สะท้อนความเป็นตัวตนด้านการงานของเราออกมา นักษัตรแรกครับจะเป็นนักษัตรชวด ชวดนะครับเป็นตัวแทนของความเฉลียวฉลาดความว่องไวนั่นเอง ถ้ามีชวดอยู่ในตำแหน่ง 2 หรือตำแหน่ง 4 แล้ว อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัวเลขการเงิน อันเนี้ยได้หมดเลย เพราะเขาจะมีความหัวไวคิดเลขเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บหนึ่งได้คำตอบแล้ว ต่อมานะครับสำหรับนักษัตรฉลูมะโรงจออันเนี้ยใกล้เคียงกัน 3 นักษัตรนี้นะครับจะตีความว่าเขาอะเหมาะกับสาย management สายครู สังคมสงเคราะห์อยากช่วยเหลือคนอื่น และใช้ความน่าเชื่อถือของตัวเองอะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ดีเลยแหละขาลเถาะเนี่ยจะเป็นสายงานที่จะมีความเข้าอกเข้าใจคน ช่วยเหลือคน หรืออยากจะ connect คน ถ้าในตำแหน่ง 2 กับ 4 มีขาลหรือเถาะสักอันหนึงอะเราอาจจะเหมาะกับงาน HR งาน AE งาน coordinate หรืองานแพทย์พยาบาลแหละมะเสงกับมะเมียเนี่ยจะมีความแบบ art จะมีความแบบสนใจเรื่องของแบบศิลปะครีเอทีฟใดๆ สาย art ตัวท็อปมะแมเนี่ยครับจะมีความ caring คนใส่ใจผู้คนอย่างลึกซึ้งเลยแหละ สายงานหรืออาชีพของเขาอะอาจจะเหมาะกับนักจิตวิทยาอาจสังคมสงเคราะห์หรือว่ามนุษยวิทยานั่นเองก็คือมีความเข้าอกเข้าใจคนนั่นแหละวอกเนี่ยจะมีความหัวไวคิดไวเรียนรู้ไวเข้าอกเข้าใจเรื่องยากๆเลยด้วยซ้ำเรื่องยากๆเทรนด์ช่วงนี้อะไรกำลังมา AI นั่นเอง ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ Data Science งานที่แบบเกี่ยวกับคอม เกี่ยวกับวิทย์ เกี่ยวกับ Dev เกี่ยวกับ AI อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห วอกเหมาะเลย เหมาะมากๆ สุดๆระกาของเราเนี่ยเจ้าแห่งความแต่งตัวอยู่แล้ว ดังนั้นความสวยความงามความเป๊ะความเนี้ยบเนี่ยหนีไม่พ้นระกา ไปเลยแฟชั่น เพราะตัวเขาจะมีความแบบเห็นปุ๊บอ่ะสวย เห็นปุ๊บไม่สวย เป๊ะไม่เป๊ะ เขาจัดแจงได้ดีเป็นอย่างมาก เขาจะเป็นแบบ feel แบบดารา สมมงสวยไปที่ไหนก็เป๊ะ สุดท้ายเรามาถึงกุนกันบ้าง จะมีความที่กินเก่งใส่ใจเรื่องการกินการบริโภคนั่นเอง เขาอะเหมาะกับเรื่องของงาน food sci เหมาะกับการเป็นนักกินรีวิวเลยด้วยซ้ำนักโภชนาการ 3 สายงานนี้ก็เป็นสายงานที่เหมาะสำหรับกุนนั่นเอง อยากให้ซินแสวิเคราะห์ดวงอย่างละเอียดว่าเหมาะกับการงานแบบไหน บริษัทลักษณะไหน บริษัทเล็ก บริษัทใหญ่ บริษัทข้ามชาติ อาจจะต้องมาดูอย่างละเอียดกับโปรแกรม FindMyWay นั่นเองนะครับ
แล้วเจ้าของกิจการนี่ต้องเรียนอะไรคะ
เจ้าของกิจการควรเรียนให้ครบทุกอย่าง